วิดีโอนี้ถ่ายไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Review chill day นะคะ เราอยู่กันที่สวนคุณเล็กจังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไง ไปกันเลย สวนคุณเล็กนะคะ อยู่จังหวัดนครนายก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าเดินไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ สดชื่นมาก ส่วนฝั่งตรงข้ามนะคะ จากสวนคุณเล็กก็จะเป็นฝั่งที่พักรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ดูน้ำสิคะ น่าเล่นมากๆเลย ที่นี่นะคะมีห่วงยางแล้วก็เสื้อชูชีพให้บริการด้วยค่ะ น้ำใสไหลเย็นมากค่ะทุกคน นอกจากบรรยากาศดีแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็มีวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ มีกิจกรรมทางน้ำล่องแก่งด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Review chill day ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับการมาพักผ่อนกับครอบครัว หรือว่ามาสังสรรค์กับเพื่อนๆค่ะ ถ้าอยากจะมาพักผ่อนแบบค้างคืนนะคะ ก็มีบริการแบบกางเต็นท์และแบบเป็นบ้านพักค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านพักแบบไม้ไผ่ มีห้องน้ำให้ในตัวค่ะ แต่เป็นบ้านแบบพัดลมนะคะ ถ้าเป็นแบบเต็นท์นะคะ ค่าเช่าที่อยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ แต่ต้องเตรียมเต็นท์มาเองนะคะ ไม่มีให้บริการ เราสามารถกางเต็นท์ได้ตามแนวยาวตลอดแนวเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลย แต่ถ้าเป็นบ้านพักนะคะ เราไปช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ ราคา ห้าร้อย บาท แต่เห็นว่าจะขึ้นเป็น หกร้อย ในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ แล้วก็มีโซนห้องน้ำรวมนะคะ ให้บริการด้วยค่ะ แต่แยกเป็นชายหญิง เดี๋ยวเราไปโซนอาคารอาหารกันค่ะ โซนนี้นะคะ มีอาหารเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยวให้บริการค่ะ รวมถึงมีเตา มีเสื่อ ห่วงยาง เสื้อชูชีพ ให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ
ทุกคนดูสิคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะนี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถมาได้นะคะที่จังหวัดนครนายกนะคะที่สวนคุณเล็กค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะคะอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะก็สามารถมาได้เลยแล้วก็ขอให้ ใครชอบคลิปนี้นะคะขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย